อุ้ย หอมใบตองนี่นี่คือไข่ปลาดุกนะครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อนี่เด้อหรือผักชีหูกระต่ายผักอีตูนี่ปูเป็นกะเพราหอมๆนี่ใบมะกรูดเห็นไหมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาผัดกะเพรากบ หอมลืมๆนี่กำลังตำเครื่องเทศเครื่องเคียงนะพี่น้องเนาะ ใส่ชูรสลงไป น้ำปลานะครับ น้ำปลาแดก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพอใบตองจังสีที่บัดนี้ ผมบ่ค่อยงามดอกห่อกะได สับละเอียดเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องครับ ทำการผัดเลยมา นี่แหละเตาถ่านกำลังงามๆหุ้งๆนี่ธรรมชาติ ใส่น้ำมันลงไปเลย มันบ่องใส่หลายนะครับ พอประมาณเดี๋ยวเราต้องมา ทำการ เคี่ยวพริกที่เรา ตำมา ใส่พริกลงไปก่อนนะครับ สูตรใช้สูตรมันนะครับ
อันนี้เป็นพริกอะไรพริกแห้งหรือว่าพริก
พริกแห้งพริกแห้ง
พริกแห้งใช่ไหม
พริกแห้งแล้วก็พริกไทยพริกไทยอย่าใส่เยอะนะ
มีอะไรมีส่วนผสมอะไรมั่งอันนี้
ใบมะกรูด
มีใบมะกรูด
กระเทียม พริกแห้งแล้วก็พริกไทยพริกไทยเม็ด ตำใส่กัน คั่วให้มันหอมๆแบบนี้
ว่านานไหม
จนหอมครับ หอมๆขึ้นมากะให้มันอย่าให้มันไหม้ คั่วใส่น้ำมันก่อน มันสูตรใครสูตรมันบางคนเขาก็เอากบใส่ก่อนนะ
เหรอ
เสียบหอมแล้วได้ที่แล้วก็ลงเลย
ไหนมันแห้งแค่ไหน อ๋อเอาแค่ประมาณนี้ใช่ไหม
กะ อย่าให้มันติดกระทะถ้าติดกระทะมันจะไหม้
อืม แล้วก็เอา กบที่เตรียมไว้
ลงไปเลย
ลง
ให้มันเข้ากับพริกก่อน
อืมกลิ่นหอมมาเลยหอมเครื่องเทศ
ให้มันเข้ากับพริกก่อนเครื่องเทศเครื่องเคียงเราต้องถึง สูตรเด็ดเราต้องถึง
เออ
ถ้ามันติดกระทะอย่างนี้ใช่ไหม
มันถึงมาเลย ทำไง
หยอดน้ำลงไปในน้ำล้างครกนี่ ตรงนี้
ใส่เยอะไหม ประมาณนี้
น้ำล้างครกคุเล่คุเล่ลงไปให้มันติดกระทะ นั่นแหละ พอดีกันเลย เห็นไหม นี่ พยายามทำอย่าให้มันติดกระทะ มันจะใหม่ครับ นะ แก้ดับแก้คาว
อ้าวอะไรนะ
อันนี้คือสุราจริงๆนะถ้าเป็น สุราขาวหรือว่าเหล้าขาวบ้านเฮาดีกว่านี้อันนี้ก็ดีขึ้นกันครับพี่น้องครับจริงๆแล้ว หอมเพื่อนใส่ลงไปเลย
อ๋อ
มันจะดับกลิ่นคาวได้ดีมาก คือเหล้า
อ๋อมันเอาไว้ดับกลิ่นคาว
ถ้ามันเหล้าขาวสิเตะดังตึมๆเลยเด้
อืม
คนละอย่างกัน นี่กินไม่เหมือนกินคนละอย่างกับเหล้าขาวเนี่ยนะ ให้อีก ยังไม่ค่อยถึง
<laughs>
อะไรที่เป็นของป่านะครับของป่าหรือว่าเช่นจริงๆกบมันก็คือกบนาเนี่ยกบมันไม่ใช่กบป่าหรอก แต่ว่า สัตว์ชนิดนี้เนี่ยเวลาเรามาผัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เหล้าใส่อะไรลงไปมันตัดกลิ่นคาวดี จะเป็นหมูจะเป็นกบ นะพวกเนี้ยได้ ฮะ กบพี่ กบ นี่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยชะเง้อหน้ามาดูดิ ถ่ายเขาหน่อย
ใครถ่ายมึงเนี่ย
บ๊ายบายหน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ พี่นาย
เอานายเหรออ๋อ
พี่ดิวสวัสดีพี่
มอง
เฮ้ยคุณไปแต่งหน้าผีหน้าอะไรทำไมผมตาม
เอาละครับพอดีพี่ไส้ครับเพื่อนบ้านครับกำแพงติดกันครับพี่น้องครับทักทายกัน ยามเย็นยังดีละให้เฮามีหยังกัน ทักทายกันเห็นได้อยู่ในกินชวนกิน เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ
อืมเอาใส่อะไรเมื่อกี้
ชูรสชาติผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายใส่หลายอันนี้ก็ใส่หลายพอดีดิ
อันนี้คือ
อันนี้คือซอสหอย
ต้องเข้าแล้วนะ ต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
มาเด้อ
อันนี้อะไร
ซีอิ๊วขาวแต่เป็นสีดำนะ แปลก
อืม
อะไรก็แล้วแต่สำหรับสูตรของเก่งกาจแซ่บมหาศาลในการผัดผมจะต้องตัดน้ำตาล นิดหนึ่งจริงๆเขาว่าของป่าของคาวไม่ต้องตัดน้ำตาลแต่เชื่อผมเถอะ เข้ากัน ตัดน้ำตาลเขาไม่ได้ตัดให้มันหวานเขาคือตัดรสชาติมัน และสูตรผมจะไม่ใส่น้ำปลา ผมจะใส่รสดีนะฮะ
นี่อะไร
รสดี นี่โผหนึ่ง
อืมควรออกกลิ่นมาเลย
ยังไง แห้งพอแล้วเนี่ย
ผัดแห้งใช่ไหมไม่ใช่ผัดเปียก
ผัดแห้งผัดแห้ง ราดเขาสุดยอด ใบกระเพรา
อืม
บ่ผิดหวังหรอกครับมาเบิ่งช่อง YouTube แซ่บมหาศาลของเก่งกาจนี่ เดี๋ยวพยายามรังสรรค์เมนูดีๆนะครับเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายนะครับ หลายๆอย่างนะครับยากว่าเดี๋ยวมาลงมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ลงไป เฮ้ยนี่แหละ กระเพรากบ มีหน่อไม้เองครับนี่ ใส่หน่อไม้หอมห่วย ไปหมกกันต่อ หมกไข่ปลา ต่อเลยนะครับ ไฟกำลังงาม บ่อย่างนั้นเลยครับทุบเอาครับนี่ขามเปียกจะเผาใส่หลายครับขันบ่สมจังใส่ไหมขันมันสมแล้วมันแก่ยาก ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับในนี้มีเกลือมีรสดีเรียบร้อยหมดแล้ว ขาดแต่ผงชูรสตอนนี้คือปรุงน้ำไว้ก่อนนะครับ เติมความนัวลงไป สำคัญปลาเนี่ยเอาใส่ปุ๊บอย่าคนนะครับพี่น้องครับถ้าเรามาคนมันจะคาวทันที เพราะมันจะเป็นไก่เป็นปลานะครับแนะนำเลยนะครับผม เอาลงใหม่ๆอย่าคนนะครับอย่าไปคนน้ำไก่น้ำปลานะครับ มันจะคาวเด้อพี่น้องเด้อ คันที่เติมน้ำก็เติมน้ำได้อย่างเดียวนะครับ <coughs> ปล่อยไว้ให้มันละอุซะก่อนนะครับผมให้มันละอุให้มันคิดว่ามันสุกใส่กันให้มันร้อนใส่กันก่อนจะไปแตะไปต้องมัน นะครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปิดฝาหม้อก็ได้สัญญาณมันบ่ละอุง่ายนะครับ เนี่ยคุณลองคนเอาลงปุ๊บไปคนคนทันทีนะครับเดี๋ยวน้ำปลาสิข้าวทันทีปิดไว้ให้มันละอุก่อนก็ได้ หมกไข่ปลาสุกแล้วครับพี่น้องเลี้ยใหญ่ออกมาเดือดฟดลวงๆพี่น้องครับ สุกไว้เด้อครับปลานี่ ได้ทีเลยได้นี่ ไฟแห้งดีครับเอ้ย
เนื้อมันฟูเนาะ
ที่มึงเรียกอะไร
อือฮึ
นี่แหละรสชาติต้มปลาบ้านเฮา
อืม
โอ้ย อุ่นท้อง
บ่แซ่บแต่คนป่วยอยู่โรงพยาบาลว่าติ
ขันบ่ตีว่าผสมกันนี่เอามาซิมกัน อันเนี้ยมันยังไม่ได้หอมผักนะ
อืม
อันนี้มันจะนัวมันจะแซ่บมันจะอร่อยอร่อยนัวอย่างเดียว เบื้องความสมก็ยังพอดี เดี๋ยวใส่ผักเข้าไปมันจะรสชาติมันจะดีมากกว่านี้อีก นัวไปนัวไป
อืม
ต้มปลาคืออยู่ทงบ่
อืม
ไฟมันแห้งโพดเห็นมันเดือดโพด บ่เป็นหยังดอก
อืม
วันนี้เพิ่งนะคราวนี้ตรวจดูว่าปลาสุกหรือยัง ยุ่ยแล้ว
ยุ่ยแล้วยุ่ยแล้วใส่ผักเลย
เอาเลย คนหลายบ่ได้เด้แนวสิ มาพี่น้องมา หอมผักชีลาวห่วยห่วยพี่น้อง ผักอีตู ต้นหอม ผักหอมเปรย์เอ้ย
พอแล้วปรุงได้แล้ว
เอาลงเลย เอาพี่ยกลงมา ลงมายกลงมา ลงมา เร็วๆเดี๋ยวมันจะ ยุ่ยกว่านี้ ยุ่ยไวมาก ไป เอาพี่น้องครับไปเบิ้งครับไปเดี๋ยวมาอยู่มากินด้วยกันครับพี่น้องครับ มาอยู่มากินด้วยกันเด้อ คนมึงเป็นหยัง เลยมานั่งถานั่นในพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
กินได้เลยพี่กินได้เลย
เนื้อ
กบ
อุ้ย เป็นกะเพราเนื้อเลยอ่ะ
กะเพรากบ
และเนี่ยค่ะ
อันนี้หมก
หมกอะไร
ไข่ปลา อ่ะมาแล้วมาแล้ว ถืออะไรมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
ครับพี่น้องครับนี่ครับหมกไข่ปลาดุกครับพี่น้องครับ มาดูความสำเร็จของเรานะฮะว่าจะเป็นยังไง หอมห่วยๆครับพี่น้องครับไม่ตองครับ มา หอมใบตองนี่นี่อุ้ย นี่เอา นี่เป็นก้อนแหงโคโล
สวัสดีค่ะ
นี่มาในมื้อนี้พี่น้องครับกินข้าวหอมผ้ากันได้อพี่น้องเด้อ นะครับผมพี่
หน้า
เพีย ผัดกบ หมกไข่ปลาพี่น้องใส่ผักอีตูหอมห่วยๆเพียต้มปลานี่ไก่ย่างก็มีเด้ออันนี้ลาบบ่นี่ อ่ะนี่เพื่อนบ้านก็มานำพี่ตอบพี่แจ็ค พี่เม่พี่นายเอา ลองมึงดู เป็นยังไง เจ๊กาสิลองมึงเลย แซ่บอีหลี มันนะเนี่ย
น่าจะ
โอ้ยออกความท้องดีครับ
อร่อยกบ
แล้วก็ที่ว่ากะเพราเนื้อ ไม่ใช่ ตับเลยเหรอ
อืม
อร่อยนะ
โอ้ยมาพี่น้องมาแซ่บครับ
อร่อยครับของผม
มันเก่งนะเปิดแบบขายพวกอาหาร
โอ้โหแจ๋ว
ที่เปิดร้านอาหารเลย
มหาศาลครับพี่น้องครับ
โอ้หัวหอมอร่อย
<laughs>
หัวหอมอร่อย
เฮ้ยหัวหอมอร่อยพะนะ อันไหนรสชาติต้มปลาผม
แซ่บอยู่
ได้ใช่ไหมเอาไปแยกกินกบเหรอ เออแจ๋วเลย กินข้าวหอมผ้าครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนั่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินข้าวกินน้ำด้วยกันนะครับบัดนี้ครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมกันแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เด้อ กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ครับช่อง เก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนนะครับแซ่บมหาศาลเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ